ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ เรื่องกฎอัตราเรามาดู เขาให้ตารางมาแล้วถามว่าเป็นสมการไหน เธอสังเกตง่ายๆเลยครับ สังเกตอ่ะ อันนี้คู่นี้นะ W คงที่นะครูไม่เขียนนะ 1 กับ 2 เนี่ย W คงที่ นะ อันนี้เพิ่มกี่เท่าครับ เพิ่ม 2 เท่านะ อันนี้เพิ่มกี่เท่า เพิ่ม 2 เท่าด้วยแปลว่า x อันดับ 1 เขียนแล้วนะอันนี้ ถัดมาดูคู่นี้ 2 x คงที่นะ 1 กับ 4 เนี่ย ดูการทดลองที่ 1 กับ 4 x คงที่ w เพิ่ม 2 เท่า โอ้ยอันนี้ไม่ได้ต้องมาดูช่องนี้แทน ดูที่ทุกช่องนะครับ เพราะมันสัมพันธ์กันหมด 4 มันกลายเป็น 8 ก็เพิ่ม 2 เท่าถูกไหมครับ อันนี้เพิ่ม 2 เท่า อันนี้เพิ่ม 2 เท่า เพราะว่า w อันดับ 1 เรารู้อันดับของทุกตัวแล้ว ที่เหลือเราก็มาเติมตาราง เลือกมาช่องหนึ่งครับ ให้มันได้ทั้ง 4 ตัวครบอ่ะ เนี่ย ทั้งบรรทัดให้มันครบ เอาไหนดี ครูเลือกอันนี้แล้วกัน เพราะอันนี้ น่าจะง่ายสุดนะครับ ถ้าช่องนี้เราต้องการหาตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดูการทดลองที่ 1 กับ 3 เนาะ 1 กับ 3 เนี่ย W คงที่ x เพิ่มกี่เท่า x เพิ่ม 3 เท่า งั้นอันนี้ก็ต้องเพิ่มกี่เท่าด้วย ต้องเพิ่ม 3 เท่าด้วยเพราะ x อันดับ 1 อันนี้ก็ต้องเป็น 6 คูณ 10กำลังลบ 7 ถูกไหมครับ ถัดมา อันนี้ก็ต้องเพิ่ม 3 เท่าเช่นกัน ต้องกลายเป็น 12 คูณ 10กำลังลบ 7 ถูกไหมครับ จากเลขตรงนี้เราจะดึงออกมาเลยได้ 6 9 3 12 เอาเลขอะไรตัดให้เป็นอย่างต่ำครับ แม่ 3 เลย ท่อง 3 2 6 3 3 9 3 1 3 3 4 12 งั้นเลขดุลของ W X Y Z ต้องเป็น 2 3 1 4 2 3 1 4 ตรงกับช้อยข้อ 2 ถูกไหมครับ ต่อมาข้อที่ 8 ข้อที่ 8 เนี่ย เป็นเรื่องการเอาไอ้สมดุลการละลายมาใช้ในการบำบัดน้ำก่อนปล่อยลงสู่น้ำเสียนะ ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำทางธรรมชาติ เขาบอกว่าค่า KSP ของ PBI เนี่ยครับเขียนก่อน PBI 2 เนี่ยเวลามันแตกตัวมันกลายเป็น PB 2บวกบวก 2i ลบนี้ถูกไหมครับ งั้นค่า KSP มันเนี่ยที่เท่ากับ9คูณ10กำลังลบ9เนี่ย มันก็คือความเข้มข้นของ PB 2บวกคูณกับความเข้มข้นของไอโอไดด์กำลัง2นี้ถูกไหมเพราะมีเลข2ต้องเอามากำลัง2อย่าลืมตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เขากำหนดมาว่า PB เนี่ยห้ามเกิน 207 ppm 207 ppm ครูมองเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น 200โอ้ยที่มันแคบครูมาเขียนข้างล่างดีกว่า 207 กรัมของตะกั่วไอออนในน้ำ10กำลัง6กรัมถูกไหมครับ ppm นะต้อง10กำลัง6ทีนี้เนี่ยน้ำ10กำลัง6กรัมเนี่ยแล้วมีตะกั่วอยู่แค่207กรัมเนี่ยมันเจือจางมากๆถูกไหมครับงั้นเราถือว่าน้ำตรงนี้เป็น10กำลัง6ลูกบาศก์เซนได้ถูกไหมเพราะหนาแน่นเท่ากับ1ได้เพราะมันเจือจางมากๆแล้วเราก็แอบเปลี่ยนเป็นลิตรครับ10กำลังลบ6ลูกบาศก์เซนก็คือ10กำลัง3ลิตรนั่นเองงั้นครูเขียนง่ายนะ ส่วน 1,000 ลิตร โอเคไหม แล้วแอบเปลี่ยนกรัมเป็นโมครับ ตะกั่วหนัก 207 งั้นอันนี้ก็ 1 โมพอดี งั้นจะกลายเป็น 1 ส่วนพัน โมต่อลิตรนะ ความเข้มข้นของตะกั่วเป็น 1 ส่วนพันคูณโมต่อลิตรนะ หน่วยเป็นโมต่อลิตร อันนี้ครูเขียนเป็น 10 กำลังลบ3แล้วกัน นี่คือเขาบังคับมาแล้วว่าความเข้มข้นของตะกั่ว ต้องเท่านี้ เราก็มาแทนค่าตรงนี้ไปปั๊บ เราก็จะได้ความเข้มข้นของไอโอไดน์ในสมการถูกไหมครับอ่ะถ้าเราแทนนี้ไปเป็น 10 กำลังลบ3ตัดมาปุ๊บปุ๊บเหลือ 10 กำลังลบ6ถอดรูทครับ ได้ความเข้มข้นของไอโอไดน์เท่าไหร่ครับ รูท9ได้ 3 10กำลังตรงนี้ตัดเหลือลบ6แล้วนะ ก็เหลือ 10กำลังลบ3หน่วยเป็นโมต่อลิตร นี่ไอโอไดน์เป็นเท่านี้ ซึ่งไอโอไดน์ก็มาจาก Ki ถูกไหมนี่เขาใช้ Ki ในการกำหนดความเข้มข้นของไอโอไดน์ อ่ะ ดูแล้วนะ Ki ตัวนี้ก็จะให้ออกมาเป็น K บวกกับ I ลบถูกไหมซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง งั้นถ้าตัวนี้3คูณ10กำลังลบ3 Ki ตัวนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วยครับ3คูณ10กำลังลบ3โมต่อลิตรเหมือนกันถูกไหมครับ แล้วเขาใช้น้ำ1ลิตรด้วยนะที่เขาถาม1ลิตร ก็ลิตรอยู่แล้วได้เลยทำเป็นกรัมครับ1โมเนี่ยกี่กรัมครับ Ki K 39 ไอโอดีน127 ก็บวกกันไป166 กรัม โมตัดโมไหมครับ นะเพราะ Ki แล้วนะ ตัดโมปุ๊บ ก็คำตอบมาแล้วก็คือ3คูณ166 ได้ราวๆ500 จริงๆมันได้ 499กูตีเป็น 500 คูณ 10กำลังลบ3กรัม ก็คือ 0.5 กรัมนั่นเอง พูดง่ายคือน้ำทิ้ง 1 ลิตรเนี่ย ก่อนจะปล่อยลงสู่แม่น้ำเนี่ย ต้องใส่ Ki ไป 0.5 กรัมในน้ำต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ถึงจะบำบัดตะกั่วไม่ให้เกินขีดที่เขากำหนดไว้ได้